ล้างหน้ากันดีกว่า ว่านทิพย์จ้ะแม่จ๋าแพงไม่ต้องซื้อ ของดี มันก็ตามคุณภาพอะเนาะ ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้บังคับซื้อเชื่อก็ซื้อไม่เชื่อก็ไม่ต้องซื้อ ล้างหน้าเอี่ยมไม่พอมงคลด้วย ใช้ก็ใช้ไม่ใช่ก็ไม่ต้องใช้ ไม่ได้ว่าอีหยังเนาะพี่น้อง ไม่มีงบก็ไม่ต้องซื้อค่ะ เนาะ ตัวนี้เป็นคลีนซิ่งที่ดีที่สุดในโลกนะคะเรียกความมงคลที่สุดในโลกเรียกความมั่งคั่งที่สุดในโลกใครบอกแม่สีตาบอกเอง นะจ๊ะ บ่เชื่อก็อย่าเชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ บ่เชื่อก็บ่ต้องเฮ็ดบ่เป็นหยังดอก2,000 กว่าบาทอะแพง ก็แล้วแต่จาหน้าหนูไม่ใช่หน้าพี่ เพราะพี่อยากหน้าดีพี่เลยต้องทำมาเพื่อพี่เอง โอเคนะ เกลี้ยง แค่นี้บ่ได้ยากอีหยังเนาะ แล้วก็ นะ ล้างให้น้ำนมมันหมด แค่นี้ ไปล้างหน้า เดี๋ยวมาทาครีมค่ะ